หลักการที่สอง คุณถูกสร้างให้มีชีวิตตามแบบอย่างในพระวจนะคำนะครับ จะสอดคล้องกับบทเรียนบทที่สองนะครับ ในการเผชิญหน้าตนเอง คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยพระคัมภีร์นะครับ ตอนที่สอง หลักการที่สอง คุณได้รับการหยั่งรากสร้างขึ้น และสถาปนาไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และไม่เกี่ยวข้องกับค่านิยมของโลกนะครับ โรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่ง ถึง สอง พี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนี้ด้วยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงขอวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการด้วยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม โคโลสีบทที่สอง ข้อที่หกถึงสิบ เหตุฉะนั้นเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วฉันใด จงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้น จงหยั่งรากก่อสร้างขึ้นในพระองค์ และมั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสอนมาแล้ว และจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ จงระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดทำให้ท่านตกเป็นเหยื่อด้วยหลักปรัชญา และคำล่อลวงอันเหลวไหลตามตำนานของมนุษย์ ตามวิญญาณต่างๆแห่งสากลจักรวาล ไม่ใช่ตามพระคริสต์ เพราะว่าในพระองค์นั้นสภาพของพระเจ้าดำรงอยู่อย่างบริบูรณ์ และท่านได้บรรลุถึงความครบบริบูรณ์ในพระองค์ผู้เป็นศีรษะแห่งปวงเทพผู้ครองและศักดิเทพ คุณจะต้องฝึกปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ ในมัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด เหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเรา และประพฤติตามเขาก็เปรียบเสมือนผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลา ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้น แต่เรือนนั้นไม่ได้พังลง เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา แต่ผู้ที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเรา และไม่ประพฤติตามเล่า เขาก็เปรียบเสมือนคนที่โง่เขลา สร้างเรือนของตนไว้บนทราย ฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยว ลมก็พัดปะทะเรือนนั้น เรือนนั้นก็พังทลายลง และการพังทลายนั้นก็ใหญ่ยิ่ง สองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ด พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไขคนให้ดี และการอบรมในทางธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะพรั่งพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง พระธรรมฮีบรูบทที่ห้าข้อ สิบสองถึงสิบสี่ ถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้ว แต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้า ท่านทั้งหลายต้องกินน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง ท่านทั้งหลายต้องกินน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง เพราะว่าทุกคนที่กินน้ำนมนั้นไม่ใช่อาหารแข็ง เพราะว่าทุกคนที่กินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องของความชอบธรรม เพราะเขายังเป็นผู้เยาว์ อาหารแข็งเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับผู้ที่ได้รับการฝึกหัดอบรมให้สามารถรับผิดชอบชั่วดีแล้ว ยากอบบทที่หนึ่งข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เป็นแต่ผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตนเอง เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เหมือนคนที่ดูหน้าของตนในกระจกเงา เพราะเมื่อดูตัวเองแล้วก็ไป แล้วก็ลืมในทันทีว่าตัวเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พิจารณาดูในวิสุทธิบัญญัติซึ่งเป็นพระบัญญัติแห่งเสรีภาพ และตั้งอยู่ในพระบัญญัตินั้น มิได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืม แต่เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ผู้นั้นจะได้รับความสุขและเพราะการปฏิบัติของตน หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสอง เช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ เพื่อโดยน้ำนมนั้นจะทำให้ท่านทั้งหลายเจริญขึ้นสู่ความรอด ในสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สี่ถึงสิบเอ็ด พระองค์จึงได้ทรงประทานพระสัญญาอันประเสริฐและใหญ่ยิ่งแก่เรา เพื่อว่าด้วยเหตุเหล่านี้ท่านทั้งหลายจะพ้นจากความเสื่อมโทรมที่มีอยู่ในโลกนี้เพราะตัณหา และจะได้รับส่วนในสภาพของพระองค์ เพราะเหตุนี้เองท่าน จงอุตสาห์จนสุดกำลังที่จะเอา คุณธรรมเพิ่มความเชื่อ เอาความรู้เพิ่มคุณธรรม เอาความเหนี่ยวรั้งตนเพิ่มความรู้ เอาขันติเพิ่มความเหนี่ยวรั้งตน และเอาธรรมเพิ่มขันติ เอาความรักกันฉันพี่น้องเพิ่มธรรม และเอาความรักคนทั้งปวงเพิ่มความรักกันฉันพี่น้อง ถ้าท่านทั้งหลาย เพียบพร้อมด้วยของประทานเหล่านี้แล้ว ก็จะทำให้ท่านเกิดประโยชน์และเกิดผลที่ซาบซึ้งในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เพราะว่าผู้ใดที่ขาดธรรมเหล่านี้ก็เป็นคนตาบอดตาสั้น และลืมไปว่าตนได้รับการชำระให้พ้นจากความบาปแล้ว เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงยิ่งอุตสาห์กระทำตนให้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงเรียกและทรงเลือกท่านไว้แล้วนั้น เพราะว่าถ้าท่านประพฤติเช่นนี้ท่านจะไม่พลาดจาก ทางที่นำไปสู่ความรอด ดังนั้นท่านทั้งหลายจะมีสิทธิสมบูรณ์ที่จะเข้าในอาณาจักรนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ใน หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่ห้า แต่ผู้ใดที่ประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ ความรักของพระเจ้าก็ถึงความบริบูรณ์ในคนนั้นแล้วอย่างแน่แท้ ด้วยอาการอย่างนี้แหละเราทั้งหลายจึงรู้ว่าเรา อยู่ในพระองค์ นะครับ ลำดับต่อไปเป็นหลักการที่สามนะครับคุณ เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปนะครับ การปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยการเริ่มต้นตัดสินใจละทิ้งความบาป ซึ่งเป็นอุปสรรคขัดขวางชีวิตของคุณนะครับ มัทธิวบทที่เจ็ด ข้อที่หนึ่งถึงห้า อย่ากล่าวโทษเขาเพื่อพระเจ้าจะไม่ได้ทรงกล่าวโทษท่าน เพราะว่าท่านทั้งหลายจะกล่าวโทษเขาอย่างไร พระเจ้าจะทรงกล่าวโทษท่านอย่างนั้น และท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น เหตุไฉนท่านมองดูผงที่ในตาพี่น้องของท่าน แต่ไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่าน ท่านก็ไม่รู้สึก เหตุไฉนท่านจะกล่าวแก่พี่น้องว่าให้เราเขี่ย ผงออกจากตาของเธอ แต่ที่จริงไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านเอง ท่านคนหน้าซื่อใจคด จงชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาของท่านก่อน แล้วท่าน จะเห็นได้ถนัด จึงจะเขี่ย ผงออกจากตาของท่านได้ จึงจะเขี่ยออกจากตาพี่น้องของท่านได้ หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ขอให้ทุกคนพิจารณาตัวเอง แล้วจึงกินขนมปังและ ดื่มจากถ้วยนี้ เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้เล็งเห็นพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกพิพากษา ด้วยเหตุนี้ท่านทั้งหลายจึงอ่อนกำลังและป่วยไข้ และบ้างก็ล่วงหลับไป แต่ถ้าท่านพิจารณาตัวเราเอง เราคงไม่ต้องถูกทำโทษ นะครับใน ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่หนึ่ง เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อม อยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เราวิ่ง ด้วยความเพียรพยายาม ตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเรานะครับ จากนั้นคุณจะได้รับสิทธิและความรับผิดชอบในการฟื้นฟู ผู้อื่นนะครับ ในการหนุนใจผู้อื่นให้มีชีวิต ที่อยู่ด้วย ชัยชนะนะครับ ให้ผู้อื่นได้มีกำลังในการดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะ โรมบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบสี่ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า ท่านบริบูรณ์ด้วยความดี และพร้อมด้วยความรู้ทุกอย่างสามารถที่จะเตือนสติกันและกันได้ สองโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อสาม ข้อสี่ สาธุการแด่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาผู้ทรงเมตตา พระเจ้าแห่งความชูใจทุกอย่าง พระองค์ผู้ทรงชูใจเราในยามทุกข์ยากทั้งสิ้นของเรา เพื่อเราจะสามารถชูใจคนเหล่านั้นที่มีความทุกข์ยากอย่างใดอย่างหนึ่ง ด้วยการชูใจ ซึ่งตัวเราเองได้รับจากพระเจ้า และในคาลาเทียบทที่ หก ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่ห้า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เมื่อจับผู้ใดที่ละเมิดประการใดได้ ท่านซึ่งอยู่ฝ่ายพระวิญญาณจงช่วยผู้นั้นด้วยใจอ่อนสุภาพ ให้เขากลับตั้งตัวใหม่ โดยคิดถึงตัวเองเกรงว่าท่านจะถูกชักจูงให้หลงไปด้วย จงช่วยรับภาระกันและกัน ท่านจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ ท่านจึงจะได้ ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ เพราะว่าถ้าผู้ใดถือว่าตนเองเป็นคนสำคัญทั้งๆที่เขาไม่สำคัญอะไรเลย ผู้นั้นก็หลอกตัวเอง ทุกคนจงสำรวจการกระทำของตน จึงจะมีอะไรๆที่จะอวดได้ในตัว ไม่ใช่เปรียบกับคนอื่น ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ